ในประวัติศาสตร์ทางทหารของไทยการพัฒนายุทโธปกรณ์ใหม่ๆที่สามารถสร้างความมั่นคงและปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญและจำเป็นเสมอ เพราะประเทศไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่รายล้อมไปด้วยประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ และอยู่ในเส้นทางการคมนาคมที่มีความสำคัญทั้งทางเศรษฐกิจและการทหาร ดังนั้นการเสริมสร้างศักยภาพด้านอาวุธยุทโธปกรณ์จึงเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ และหนึ่งในโครงการที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงเวลานี้ก็คือ ขีปนาวุธพิสัยไกล HTM-27 ซึ่งถูกกล่าวขานว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ขีปนาวุธ HTM-27 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการในการป้องกันประเทศและการยับยั้งภัยคุกคามจากภายนอก ด้วยระยะยิงที่ไกลถึง 1,500 กิโลเมตร ขีปนาวุธรุ่นนี้จึงครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งหมดของภูมิภาคอาเซียน เมืองใหญ่ๆของประเทศรอบข้างอยู่ในพิสัยการยิงเกือบทั้งหมด นี่จึงไม่ใช่เพียงการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพไทย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศทั้งหมด การที่ชาติหนึ่งสามารถผลิตและพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลได้ นับว่าเป็นการก้าวเข้าสู่สโมสรของประเทศที่มีศักยภาพสูงทางด้านวิศวกรรมทหาร หลายคนอาจสงสัยว่า HTM-27 มีจุดเด่นอะไรทำไมถึงถูกจับตามองอย่างมากข้อแรกที่ไม่อาจมองข้ามได้คือระยะยิงที่ยาวไกลถึง 1,500 กิโลเมตร ระยะนี้มากพอที่จะสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้าน และทำให้กองทัพไทยมีขีดความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในระดับภูมิภาค ข้อ 2 คือความแม่นยำที่สูงโดยมีการคาดการณ์ว่า HTM-27 ใช้ระบบนำวิถีผสมผสานทั้ง GPS และ INS ทำให้สามารถเข้าตีเป้าหมายได้แม่นยำในระดับที่มีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกินไม่กี่เมตร ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานที่ใกล้เคียงกับขีปนาวุธชั้นนำของโลก นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าขีปนาวุธ HTM-27 ใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบหลายขั้นตอน ทำให้มีความคล่องตัวสูงสามารถยิงจากแท่นเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว การเคลื่อนย้ายและการเตรียมยิงจึงทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงที่จะถูกตรวจจับหรือโจมตีตอบโต้จากฝ่ายตรงข้ามก่อนที่จะปล่อยยิง จุดนี้ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งในการปฏิบัติการทางทหารยุคใหม่ที่ทุกวินาทีมีค่า อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ขีปนาวุธ HTM-27 น่าสนใจคือการพัฒนาโดยใช้ทรัพยากรและความรู้ของคนไทยเอง การมีขีปนาวุธที่สร้างขึ้นภายในประเทศไม่เพียงแต่ลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติ แต่ยังช่วยให้ประเทศไทยมีความมั่นคงทางด้านเทคโนโลยี สามารถควบคุมต้นทุนการบำรุงรักษาและการปรับปรุงให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและความต้องการของตนเองได้ดียิ่งขึ้น หากเรามองย้อนกลับไปจะพบว่าหลายประเทศที่ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางทหารล้วนเริ่มจากการพัฒนาขีปนาวุธของตนเองทั้งสิ้น และ HTM-27 ก็กำลังพาประเทศไทยก้าวเดินในเส้นทางนั้น เมื่อขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน ผลที่ตามมาคือแรงสะเทือนในระดับภูมิภาค หลายประเทศเพื่อนบ้านเริ่มจับตามองและวิเคราะห์ถึงผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ที่อาจเกิดขึ้น การที่ประเทศไทยมีขีปนาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในรัศมีกว้าง ย่อมทำให้ดุลกำลังทางทหารเปลี่ยนไป การยับยั้งภัยคุกคามโดยการมีอาวุธที่ทรงพลังเป็นสิ่งที่พิสูจน์มาแล้วทั่วโลกว่ามีประสิทธิภาพ เพราะเพียงแค่การมีอยู่ของอาวุธเหล่านี้ ก็สามารถป้องปรามไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามกล้าเริ่มต้นความขัดแย้ง อย่างไรก็ตามการพัฒนาอาวุธเช่นนี้ย่อมมาพร้อมกับคำถามในแง่มุมต่างๆทั้งด้านความโปร่งใสด้านงบประมาณและความเหมาะสมในการใช้งานแต่หากมองในมิติขององค์การป้องกันประเทศ การมีขีปนาวุธพิสัยไกลคือการส่งสารชัดเจนไปยังทุกประเทศว่าไทยพร้อมจะปกป้องตนเองและไม่อาจถูกมองข้ามได้ นอกจากนี้ยังเป็นแรงกระตุ้นสำคัญให้คนไทยตระหนักถึงความสำคัญขององค์การพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพราะการสร้างอาวุธทันสมัยไม่ได้พึ่งเพียงเงินทุน แต่ต้องใช้ความรู้ความสามารถและความพยายามของบุคลากรไทยจำนวนมาก ภาพที่ปรากฏในขบวนพาเหรดกองทัพพร้อมธงชาติไทยโบกสะบัด และขีปนาวุธ HTM-27 ถูกจัดแสดงอย่างสง่างามนั้นไม่ได้เป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพ แต่ยังสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในศักยภาพของชาติไทย เป็นภาพที่บอกกับโลกว่าเราสามารถยืนหยัดได้ด้วยตนเอง และพร้อมจะก้าวสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ หลายสำนักข่าวต่างประเทศได้หยิบยกข่าวนี้ไปนำเสนอ มีการวิเคราะห์ถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะการที่ไทยมีขีปนาวุธพิสัยไกลย่อมทำให้หลายประเทศต้องคิดใหม่ในการวางแผนทางทหาร และยังอาจกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธในระดับภูมิภาค แต่ขณะเดียวกันก็บ่งชี้ว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ที่ไม่ใช่เพียงผู้ซื้ออาวุธ แต่เป็นผู้ผลิตที่สามารถสร้างนวัตกรรมได้ด้วยตัวเอง อนาคตของ HTM-27 ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การพัฒนาในรุ่นปัจจุบัน เพราะยังมีแนวคิดที่จะปรับปรุงและพัฒนาต่อยอดทั้งในเรื่องของระยะยิงที่ไกลขึ้น ความแม่นยำที่ดีกว่าเดิมรวมถึงการพัฒนาหัวรบหลายรูปแบบ ทั้งหัวรบเจาะเกราะหัวรบระเบิดแรงสูงหรือแม้แต่หัวรบที่สามารถปฏิบัติการแบบหลายเป้าหมายได้ ข้อได้เปรียบขององค์การพัฒนาในประเทศคือไทยสามารถปรับเปลี่ยนคุณลักษณะให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์และภูมิประเทศของเราได้ดีกว่าการนำเข้า การที่ขีปนาวุธ HTM-27 ถูกกล่าวขานว่า สะเทือนทั้งอาเซียน นั้นไม่ใช่คำเกินจริงเพราะมันไม่เพียงเปลี่ยนแปลงสมการทางทหาร แต่ยังส่งผลต่อการเมือง การทูต และการสร้างดุลยภาพของอำนาจในภูมิภาค ไทยในฐานะประเทศที่รักสงบย่อมไม่ใช่ผู้เริ่มต้นความขัด